ได้ข้าวแลงกับหยังจ้า มื้อนี้ขอเสนอเมนูซุปหน่อไม้จ้า ซุปหน่อไม้เด้อพี่น้อง มื้อนี้เพราะว่ากินแกงหน่อไม้มาหลายแล้วเนาะ กินแกงหน่อไม้มาหลายแล้วก็เลยจัดเมนูซุปหน่อไม้ อันนี้เป็นชุดสำเร็จจากแม่ค้า แม่ค้าเพิ่นเฮ็ดเป็นชุดสำเร็จต้ม เคี่ยงดีๆ หน่อไม้อ่อนๆ เคี่ยงดีๆ หน่อไม้อ่อนๆ ปรุงเครื่อง ห่อเครื่องมาให้อย่างดี มีพริกป่น ข้าวคั่ว อันนี้ถั่วลิสงป่นบ่นี่ โอ้ งาคั่วค่ะ งาคั่วด้วยนะคะ บ่ได้ยากเลย ก็ใส่พริกเข้าไปจ้า ใส่พริก บ่ใส่หลายเด้อ ย่านเผ็ด ข้าวคั่วก็ให้มาหลายจ้า ข้าวคั่วก็ให้มาหลาย ก็ใส่ไปเลยจ้า ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่ว น้ำปลา น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าก่อนเด้อ บ่ได้ซิมว่าแม่ค้าว่าเฮ็ดรสใดเนาะ แต่ว่าเฮาก็สิปรุงในสูตรของเฮาก่อน น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงนัวจ้ะ ผงนัวคือขาดไม่ได้นะจ๊ะ ต้องใส่ เพราะว่าแม่ค้าเพิ่นก็สิใส่หลายบ่แฮงแล้วล่ะ แต่ว่าเจ้าของก็บ่ยอมแพ้ บ่ยอมแพ้ก็สิใส่คือเก่าเนาะ โจเละ หอมซอย ผักใบเลื่อย ต้นหอม ผักชี โจเละ โจเละคือเก่าจ้ะ ปกติบ่ค่อยใส่ บ่ชอบงาคั่ว แต่ว่าก็ใส่เนาะ ใส่ให้มันเพิ่มความมันเข้าไปเนาะค่ะ เพิ่มความมันของงาคั่วนิดนึง โจเละ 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 น่ากินบ่จ้า น่ากินบ่จ้า น่าสิได้แล้วเนาะ ซิมก่อนเด้อบัดนี้ ซิมก่อนจ้า แซ่บแล้ว กินข้าวนำกันจ้า อร่อย อร่อยจ้า เทลงไปแล้ว แซ่บ คุยกับข้าวเหนียว โรยงาคั่วไปอีกเนาะ จะได้เพิ่นเฮ็ดมาให้อย่างดี ซุปหน่อไม้อร่อย อร่อยจ้า เรียบร้อยจ้า